อุ้ยพี่น้องเบิ่งเนี่ย ขาวก็บ่ได้ต้นไม้โงยเลยนะ ป้าด ต้นไม้โงย ต้นไม้โงยเลยแม่มันหนักหิมะหิมะมันเป็นแบบว่าหิมะน้ำแข็งไหม ป้าด อือ ต้นนาย สีสวยมาก สวยมากค่ะพี่น้อง สวยหนาวหนาว เย็นมือ เราก็จะเดินไป คึมคึมเบิ่งเนี่ยเบิ่งท้องฟ้ามันบ่สว่างมันเป็นคึมคึมพี่น้อง เฮ้ย เย็นคักสวยแต่เย็นเย็น สิ ย่างไปนำกันพี่น้อง ย่างประมาณ20 นาทีบ่ ลุยหิมะโอ้ มาอีกแล้ว ดูสิ สนามหญ้าบ้านนี้วันนั้นวันก่อนนี้ยังเป็นหญ้าเขียวๆแล้ว เดี๋ยวหิมะลงมาอีกป้าดพี่น้อง เป็นแต่อัน เล่นแท้ เฮ้ย พูดนะเต็มอยู่ เบื้องพื้นดูเขาก็ได้กวาดเพราะว่า ดูข้างใต้มันนะ มันเป็นน้ำแข็งนะ เนี่ยเป็นตะลื่นเลยบ่ได้มี รองเท้าบ่ได้มีตะปูเด้อค่ะ รองเท้ายายพรบ่ได้มีตะปูเด้อจ้ะ ดูหลังคาปกคลุมไปด้วยหิมะ พี่น้องจ๋า หนาวขาวๆเย็นๆโอ้ย มึงเนี่ย ถนนเขาบ่ได้กวาด เอ้า today เขา holiday เหรอ อีดอกไป holiday
Nej.
Inte börja idag
Det var vanlig dag.
อ๋อ
Ja, just det.
วันนี้วันที่2เนาะ มึงเนี่ย ปุ่น ข้างปุ่น อันนั้นไปถนนใหญ่ ตรงนี้ก็ เดี๋ยวพวกยายพรย่างกลางหมู่บ้านย่างอันถนนกลางหมู่บ้านพี่น้อง เขาก็จะลงมาอยู่อย่างเงี้ยเนาะหิมะกระเดย หิมะกระเดยพี่น้องเอ้ย
Ja, titta.
Titta.
Snögubbe.
มึงเนี่ย
Nej, där.
ร้ายคักแน่ ใจโอ้ย โอ้ยน่าหักแท้ <laughs> พี่น้องเห็นว่าเขาปั่น เขาปั้นเสนอ เขาเอาหูเอาตามาติด เฮ้ย เฮ้ย ไปแล้วพี่น้อง เย็นมือ เย็นเย็น มือ บ่ได้ใส่ถุงมือ ไปแล้วค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า